ครับผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับกับทีมงานบ่าวไทบ้านครับมื้อนี้สิสิเฮ็ดเมนูแกงเห็ดปวกครับผมบ่าวไปเล่บ่าวหอยไปพ้อมาครับผมไปขี่กระเพาะเห็ดนี่แหละครับอย่างเยอะเลยเห็ดปวกครับผมช่วงนี้ฤดูเห็ดปวกหลายครับผมกำลังออกร้อนเอาเอาฝนเอาหยังล่ะครับ
ซอสไงก็บ่มีบ่
ซ้อนใหญ่ไม่มีเหรอ
บ่
อืมมื้อนี้สิเป็นเมนูฝีมือบ่าวเปเล่ครับแกงเห็ดปวก
โอ้ยหลายเสือเครื่องเนาะ
โอ้ยเก็บเต็มมันกระคุเนาะ
เดี๋ยวสองสูตรพู้นแล้วนะ
หมกพร้อมบ่
บัวสูตรผักไส้นั่นล่ะ
บ่
เอาสิใส่หยัง
จักบ่ใส่ผักไส้ว่าซั่น
มันขมบ่
จักแล้ว
ส้มยังใบใบม่วงบ่
แกงส้มกับแกงขม
อืม
เอาสองอันมันหลายโพดเนาะ
เป็นสองสูตร
ตำพริกดิบครับผม
ให้เราไปหาส้มหรอผู้ใดไปไปหรอกคุ้มบ่ว่าผู้ไปเอา
แม่นอยู่บ่มันก็นั่งอยู่หั่นอยู่
อ๋อนั่นตัวหลายโพดเด้อ
ช่วงไม่เมาทำ
แม่นมัน
เออไปมองเนาะขาดบ่ได้คือ
น้ำปลาร้าครับผม
ปลาร้าหรือปลาแดก
อืมปลาที่หามาด้วยความลำบากปลาร้า
จำนี่แหละครับเดี๋ยวเดิน
ฮะตำพริกดิบใส่ครับบ่มันขาด
ปรุงเรียนซื้อครับ
อืม
ปรุงบ้องพัง
อืม
เดี๋ยวล่ะตั้งนี่ล่ะ
เดี๋ยวล่ะ ขึ้นหม้อเลยใช่ไหมขึ้นขึ้นเตาเลยครับมันสะอ่อนเลยครับเก็บกระคุไม่ได้หน่อยเลยครับไงเต็มเก็บเต็มครับผมย่างเยอะเลยคุณนะมาเด้อครับเด้อแกงเห็ดปวกนำกันครับ
โอ้ไอ้คือขึ้นครับแต่บัดนี้นี่
อืมหาวหาวฝนตกเท่าไหมครับผม
ปึ๊บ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 
<laughs> เออยาวกันเป็นเรื่องคือๆอยู่ครับแต่ที่นี่ตกเย็นมา
ไปแล้วบ่ดังอีกอันนึงเล่น
บ่นี่นะครับ
อันนี้ส้มอันนึงขมถ้าเก็บผักใส่ปะขนาดปะไปบ่
แกงเห็ดปวก ไปซะไป
ที่หน้าเฮียน
อืมเดี๋ยวครับไปเก็บผักใส่
ไป
มีสองสูตรบ่เนี่ย
อืมขมกับส้ม
อืม ครับเก็บผักครับผมบัดนี้เก็บผักใส่ครับใส่แกงเห็ดปวกพออ้นเอิ้นหยังก็มันแกงเห็ดปวกอยู่บ่
ผักสไลด์
แกงเห็ดปวก
ผักสไลด์
อืม
แกงเห็ดปวกใส่แนวตัดบ่ตัดขม
ซึ่งเราขั้นบิด
นี่ครับใครสนใจสั่งน้ำพี่แอบได้เลยครับเราขั้นเบ็ดเบ็ดป่าเบ็ดกบสั่งได้ครับ ผมก็สั่งเพิ่นแล้วครับร้อยคัน เบ็ดกบกับเบ็ดปลาอย่างละห้าสิบครับพอดีใส่บ่เมื่อย เดี๋ยวอีกอีกจักหน่อยฤดูการล่าปลาล่ากบแล้วครับ
โอ้ยแต่ผมผู้เราก็ยังใส่เทื่อละสามสิบเทื่อละเศร้านึง
<laughs> เมื่อยพอดีเด้พอดีเด้ซ้ำห้าสิบหลังนี่พอดี
เมื่อยยาม
นับเมื่อยยามถ่ายเหงื่อถ่ายหยังเพียมัน
เมื่อยก้นเงี้ยเบ็ดกบก็ได้
เดี๋ยว
อันนี้เราเบ็ดขั้นเบ็ดเงี้ยปูเด้นี่
ฤดูนี้จัดเต็มที่ครับ อีกจักหน่อย ใส่เบ็ดใส่ กบใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบครับ
พอแล้วสนิทก็ได้ขมแล้วนี่
นี่กำลังเหลาครับเบ็ดอยู่ครับพี่แอบ เพิ่นสิไปใส่น้ำหัวยางครับ
ตอนสิขมแล้ว หลายแล้ว
อืมพอแล้วบ่ใส่หลายกว่านี้
กินตัวใหญ่นะ พวกนี้ว่ากินปลาน้อยเบ็ดปลาเนี่ย
อืม
สามตัวสี่ตัวโล
อืม เอาใส่คือเห็นอันผักไอ้ยอดอัน ส้มบ่แม่นบ่
อืมใส่พร้อม
สม
ไว้ใส่แล้ว
อันนี้พร้อมตัด
ไม่ใช่ไหมเพิ่นไปเอาใบ
อืม บ่
เมาน้อย
ตัดกันให้มันขม
มีสองสูตรสิเฮ็ดสองอย่าง
เพิ่นไปเอาใบบักเมาน้อยเพิ่นบ่เอาบักเมาใหญ่เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ
มันสิเฮ็ดสองอย่าง
อืม
เพิ่นได้
ส้มมียังครับ
ใบเมาใบเมา
ใบบักเมาครับผม
ใบเมา
อืม
มะเมา
ใบบักเมาบัก นี่นี่นะครับยอดมันนะครับเอายอดใส่ครับผม สูตรบ้าวไปเล่นี่ครับ ใส่ยอด
บ่เบิดเลยเนาะตรงไว้แล้วเนาะ
ไว้ถ้ามกก็ยังดี
สองหม้อเนาะ
สองหม้อ
เมื่อมันยุบลง
โอ้ยอยู่ก็อยู่คนวะเตรียมหม้อรถเลย
นี่ละคนหากิน
เต็มมัน
เป็นคนหากินเนาะหากินหลาย
แกงสองอย่างยังวะ
ทอดไงคือมีปลาไหล
พี่เด้
ใช่ไหมแก
ผักอีเดียนั่นน่ะเอาออกก็น่ะ
พี่เด้ เยี่ยมนี่
เอาไปห้อนๆไปดูบัดนี้
ครับ
ประโยชน์ปานนี้ตัวตุ่น
เห็ดเห็ดจะหลายหลายครับผมเห็ด โอ้ยแม่นเห็ดบกก่อนยังดีครับ
จากหลังเคยเฮ็ดเนี่ย
เพราะว่าเห็นแต่งอกจริงหัวหัวเข้าอย่างนี้
หยิบโคกคำใหญ่
ต้องมา
กูก็ว่าไปไต่เนี่ยถูกบักเล่
เรื่องว่าบ่
โคกคำใหญ่ห่วย
เล่
ลงมาเลยเนาะ
ไปไต่เห็ดเนี่ย เห็นแต่งอกเนี่ย
ไต่จังไหนงู
เอาลงแล้ว
สิ
แม่หลายเกิน
งูจงอาง
รู้บอกกูย่าน
โอ้
คุณน่ะจนล้นหม้อแล้วครับ ว่าแต่แกงอีกคนนึงเลยเออ <laughs> ยังอีกยังอีกครึ่งครึ่งกับคุครับผม
พูดใส่พูดหมอพูดเลยใส่เลยหมอนั่น
ไหนมีสองหม้อบ่
หมอได้เงี้ยนพูดพูดข้างเรียบร้อย
อ๋ออะไรแกงมันบ่ แกงใส่
แกงคือกันละอันนี้แกงส้ม
นี่แกงส้มอันนี้ใส่
นี่แกงคุ้ม
อันนั้นแกงขม
อันนี้แกงขมครับผม
ใส่
พูดพูดมันเดือดหรอบ่
อืม ใส่เล่นบน
ใส่เลยแล้วถ่ายอย่างมันง่ายขึ้นอย่าง
เอาใส่หม้อเลยใช่ไหมไม่ใช่ใส่เลย
แกงเฮ็ดเดี๋ยวมันแกงง่ายครับ มันบ่ได้ย่างน้ำเต่าหัวเบียร์
สูตรเดียวกันบ่เนี่ย
เฮ้ย
ปลาแดกตำพริก
อืม
อืมครับผม
ใส่ผักใส่บัด
แต่สูตรนี้ใส่ผักไส้ครับผม
ต่างกันแต่ใส่ผักไทย
นั่นใส่ ยอด ยอดบักเมาครับผมอีกหม้อหนึ่ง
ใส่ค้ามก็ได้คือเอาตอนเหมามันสิกลมกล่อม
มีสองสูตร อืม
มันสมโพด
อืม
เหมามันจะออกฝาด
อืม
ผสมเลือดๆก็พอดี
บ่บ่ล่ะ
เพราะว่าพอดีว่าจะเนี่ย
บ่
ฟ้าเลยแจ๊
ปิดฝาเลยบ่
ใส่ปิดฝาไว้
พอหานาทีครับ เดี๋ยวรอ
น้ำเดือดจังสิยกไป
เดี๋ยวเอาไปส่งพ่อปูน้ำพร้อมครับผม
ลงหม้อล่ะ
แกงไม่ได้ โอ้ย เตรียมเต็มคู่น้ำเขาน่ะ
สองหม้อเอา
นี่บ่
นี่ไหมเต็มกระคุนี่ไหม โว้ย เกินแล้วยังมา
โดนรถเลยมันจะไล่นึง
นะครับ อืม
ทำ
นี่คือ
ลูกเลือดจังกิน
ปิดฝาอีกประเดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ
อืม ตามมาเห็ดจังสิมันก็แซ่บ
อันนี้สูตรแกงส้มครับผม เฮ็ดส้มอีกหม้อนึงเป็นที่เป็นใส่ผักไส้ครับ
ไปใส่ด้ามมัน มันบางโพดว่า
เนี่ยอะไรได้ไปเอาปลาตู้อยู่บ่
นี่ครับอีกหม้อนี้จะเป็น ใส่
สิได้ไปเอา
ผักไส้ครับผม
อยู่หั่น เอาแม่ว่าไปเอาแล้ว
บ่ยังบ่ใส่มาถือไว้ซื้อ
ให้มันเดือดคักคุณเดือดจนสุก
นี่หม้อนี้จะเป็นใส่ผักไส้ครับ
งามกับต้นใหญ่แหละ
เอาผักอีตู้ใส่ หยิบใส่จะใส่เบิดเลย
ตรงนึง
แบ่งครึ่ง
ครับใส่ผักอีตู
น้ำไหลหน่อยคนไหล
คน
คนมันหลายสิ
นี่สูตรขมบ่นี่
เออ
ใส่ผักไส้เอ้า
คมมาได้
อืมให้อีตูเออกัดดัก
กระเฮ็ดตัวเตีย กัดนะกัดเหนียวกัดมือขวาเหนียว ไปวะกัดได้แล้ว
อืมอืมยังบาดที่นี่
ไปไปไป
ผู้ใดวะ
เอาขวดนมเลย
น้องใบเตยครับผม
อย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียง อย่าโวยวายอย่าโวยวาย
การ นี่สูตรขมครับใส่ผักไส้
ขามา
หอมผักอีตูยอดครับ
ขามาลูก
แล้วละบ่
อืม นี่ก็คัก อืม
จงไว้ห้า
โอ้มื้อนี้สูตรบ่าวนงบ่ประเทศนี้
อืม
ใส่ระบอก
โอ้ยบ่าวนงเป็นผู้คนหมอครับ อืมน้องบ่าวเปเล่ครับ แต่ก็ดูชิมมันก็ดู อืมนี่ครับสูตรสมมาที่นี่ นี่ครับ นี่สูตรสมใส่ใบ สมใบออกเมาครับ ใส่ไผ่ตูลงไปเมื่อกี้นี้ครับ เอากลางไผ่ตูพร้อม ตักเลยตักเลย
เอาหม้อไปตั้งพุ่นบ่ดีบ่อัน
อืม
หม้อตั้งปุ๊บพุ่นตั้งพุ่นจะบ่ได้ถือ
แล้วหมอนี่อยากจางหน่อยครับหมอเนี่ย
จางบ่ เกียไปใส่
อืม
เกียนี่ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมา ออกมา
ยอดครับทั้งสูตรสมสูตรสมสูตรขมสูตรสม ยอดนี่ครับซิมฝีมือบ่าวหนุ่งครับ มาใส่ผักอีตูส่วงสุดท้ายครับ <laughs> นะครับกินน้ำกันครับอาทิตย์นี้ นี่ครับทีมงาน มีบ่าวพุ่มบ่าวมาด บ่าวเปเล่หมดแล้วครับพี่แอบครับผมบ่าวหอยอยู่พุ่นครับ บ่าวหอย โอ้ย กินข้าวแลงน้ำกันครับมื้อนี้ ยอด นี่ครับอ้ายใหญ่หมู่เรากันเบ็ด
มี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 
ขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม ครับสั่งพี่แอบได้ครับผมสั่งเราคันเบ็ด แต่เพิ่นได้ใส่เบ็ดน้ำหัวย่าง รับพันศาสตร์พุ่นละ เบ็ดเพิ่น ไป
เบ็ดปลา
นี่นะครับเอาเนื้อกินมาส่งพ่อปูแล้วครับ ฮ้อนเด้อล่ะ เป็นไง แซ่บบ่
โอ้ยกินไปเถอะ
กินไปซั่นละ
ก็ได้ให้ปวกไม่ใช่
วิพวก หลานๆนี่ล่ะบ่าวหอยบ่าว
มันคือกินแซ่บ
อืม นี่อีก
หอยเบ้าไปเล่
เอออีกแกงหนึงนี่มันเป็นสองสูตรสูตรขมกับสูตร สูตรบ่ขม
เศร้าบาดนี้
เศร้าหยัง
คือคุ้มที่เจ้าของเลย
อืม
มาใส่
กินกินเยอะๆกินเยอะๆกินได้หลายแซ่บ
นี่ครับเอาเนื้อกินมาส่งพ่อปูครับแกงเห็ดปวกเลยครับแซ่บ
ชีวิตคนมัน ไปได้ซ้ำไหน
ๆอืม
สร้างตัวให้มันกุ้มตัวเจ้าของ
นี่ซิมอีกอีกถ้วยหนึงบ่แม่นคนละสูตรเด้อคนละรสเด้อคนละอย่างเด้อ
มันมีผู้ฮักเด้
อืม
เจ้าของฮักเจ้าของเด้
ถูกต้องอยู่
แม่มาบอกพิมพ์เลยประมาณนี้น่ะเพราะฉันจะได้ยางมาพร้อมกัน
บอกตั้งแต่แตะแม่ว่าสิไปถ่ายคลิปแม่ก็ย่างมาก่อนก็ให้มันหูอยู่เนาะ
อันไหนแซ่บอันไหนแซ่บ
เราก็มาบอกพิมพ์
ใส่ไหนน้ำ
ว่ามากิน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 โลดกินให้แซ่บ
กินมึง
พิมพ์ก็นึกว่าแม่อยู่บ้านพิมพ์ก็เอาก็เลยมา
ๆนั่ง พอดีบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดครับก็เลยมาส่งประตู
กินมึง
ฮะเอาอิ่มล่ะ
เจ้า
โอ้ยเศร้าล่ะครับผม
กินมาหลาย
เนาะโอ้กินกินข้าวก่อนแล้ว
เดี๋ยวมึงกินยังน่ะ
อืม
หนูบอกยายกินข้าวนำบอก
อิ่มน่ะ
เอ้าอิ่มแล้วจังก่อน
ครับมีแกงเห็ดละโงกมาอีกครับ ปูนอนแล้วครับ นอนแล้วกินข้าวอิ่มนอนแล้วครับ
เราหลับแล้ว
ครับขอให้อยู่ดีมีแห้งด้วยครับเด้อขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานเอาคนเมืองครับ แกงเห็ดละโงกไปกินครับพ่อปูแหละครับ ที่เห็นในนั่นละแต่เมื่อกี้เพิ่นนอนแล้วครับ นั่งคุยกันจนนอนหลับบ่ได้ถ่ายตอนนั้นครับแบบขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับผมสวัสดีครับ